爱好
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 งานอดิเรก
งานอดิเรก
踢足球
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 แปลว่าอะไรคะเตะ
เตะฟุตบอล
ถูกต้องเที่ยวอู่
เที่ยว
เที่ยวอู่
เที่ยว
เที่ยวอู่แปลว่าอะไรน้องจำได้ไหม
เล่นบัลเล่ต์
ถูกต้องผ่าปู้
跑步
ผ่าปู้
跑步
ผ่าปู้แปลว่าอะไร เราเรียนแล้วนะอันนี้เราเรียนด้วยนะคำเนี้ย
跑步แปลว่า วิ่งแข่ง
ถูกต้องช่างเกอ
ช่างเกอ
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 ช่างเกอแปลว่าอะไรเนี่ย
ร้องเพลง
โยโย่
游泳
โยโย่
游泳ว่ายน้ำ
โยโย่แปลว่าถูกต้องตาหยีเหมาฉิว
打羽毛球
แปลว่าอะไรตี
ตีแบด
ถูกต้องหัวหัว
หัวหัว
แปลว่าอะไร
อ่าน
ไม่ใช่นี่หัวหัวแปลว่าอะไรเนี่ย
ระบายสี
ถูกต้องข้านชู
看书
ข้านชู
看书
ข้านชูแปลว่าอะไรเด็กจะได้อ่านหนังสือ
อ่านหนังสือ
ถูกต้องฉี่จื้อสิงเชอ
骑自行车
ฉี่จื้อสิงเชอ
骑自行车ปั่นจักรยาน
ถูกต้องอ่ะโอเคกลับบ้านได้
ที่เสีย